สวัสดีเพื่อนๆครับ วันนี้เราจะมาเรียนภาษาพม่าเพิ่มอีก3ข้อ ข้อที่1ถูกต้อง ข้อที่2ถูกทาง ข้อที่3ถูกกัด เรามาดูข้อที่1กันถูกต้อง ถูกต้อง มาเด มาเด มากันเด เราจะพูดประโยคที่ว่าบอกไม่ถูก บอกไม่ถูกพูดไม่ถูกမပြောတတ်ဘူးမပြောတတ်ဘူးพูดไม่ถูกไม่รู้จะพูดยังไง ไม่รู้จะพูดยังไงဘယ်လိုပြောရမလဲမသိဘူးဘယ်လိုပြောရမလဲမသိဘူးออกเสียงถูกไหมออกเสียงถูกไหม อาจารย์ช่วยมาละ อาจารย์ช่วยมาละ ผมพูดภาษาพม่าออกเสียงถูกไหม ผมพูดภาษาพม่าออกเสียงถูกไหมမြန်မာစကားပြောတာအသံထွက်မှန်လားမြန်မာစကားပြောတာအသံထွက်မှန်လားถูกทาง ถูกทาง နည်းလမ်းမှန်တယ်နည်းလမ်းမှန်တယ်ไม่ถูกลุถูกทาง ไม่ถูกลุถูกทางနည်းလမ်းမမှန်ဘူးနည်းလမ်းမမှန်ဘူးถูกกัด ถูกกัด အကိုက်ခံရတယ်ถูกหมากัด ถูกหมากัด ခွေးကိုက်ခံရတယ်ခွေးကိုက်ခံရတယ်ถูกรถชน ถูกรถชน ကားတိုက်ခံရတယ်ကားတိုက်ခံရတယ်เป็นไงบ้างครับ จำได้บ้างไหมครับ หากคลิปนี้มีประโยชน์ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดหัวใจด้วยนะครับ เจอกันในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ